เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการจับข่าวเท็จถึงเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันก่อนเลย เพราะนับตั้งแต่ที่ทางอาร์เนอร์สล็อตได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมเราต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลมันก็ทำให้มีนักเตะหลายต่อหลายคนจากต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมที่ตกเป็นกระแสข่าวว่าอาจจะย้ายตามมาร่วมงานกันอีกครั้งในถิ่นแอนฟิลด์ แต่ล่าสุดหลังจากที่ทางแมตต์วีเฟอร์มิดฟิลด์ตัวรับใกล้จะไปลงเอยกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังจากทั้งสองสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องค่าตัวกันได้แล้วที่สนนราคา สามสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์และตัวของนักเตะเองก็ตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางไบรตันได้แล้วอีกด้วยมันก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าลิเวอร์พูลของเราอาจจะต้องซดแห้วในดีลนี้ไปตามระเบียบ อย่างไรก็ตามเรื่องราวดูเหมือนว่าจะเกิดการกลับตาลปัตรและหาได้เป็นเช่นนั้นไม่เมื่อทาง หนึ่งเก้าศูนย์แปด เว็บไซต์ชื่อดังจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเน้นเจาะข่าวของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเป็นการเฉพาะก็ออกมาแถลงไขถึงข้อเท็จจริงในประเด็นนี้เลยว่าลิเวอร์พูลไม่เคยให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้และมันก็เป็นเพียงความพยายามจะเชื่อมโยงของสื่อบางเจ้าไปเองเท่านั้น ดังนั้นการที่วีเฟอร์กำลังจะย้ายจากทางเฟเยนูร์ดไปอยู่กับทางไบรตันดังกล่าวข้างต้นมันจึงไม่ใช่การประสบความล้มเหลวในการคว้าตัวนักเตะจากทางลิเวอร์พูลของเราอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจกันแม้ว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองจะมีความต้องการในการเสริมทัพสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่เข้ามาก็ตามทีแต่ว่าเป้าหมายของพวกเรานั้นหาใช่ตัววีเฟอร์จากทางเฟเยนูร์ดไม่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเกรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาของทีมเรากันบ้าง ว่าเขาได้มองว่าหากอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่สามารถนำทีมจบท็อปโฟร์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้สำเร็จก็ถือว่าสามารถทำได้ตามเป้าหมายสำหรับการย้ายมาพรีเมียร์ลีกเป็นปีแรกได้แล้ว ในตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องกัดฟันอย่างหนักเพื่อไล่ล่าท็อปโฟร์นะ จอห์นสันกล่าว ผมคิดว่าพวกเขามีดีพอที่จะทำเช่นนั้นได้พวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อไล่ล่าโควต้าการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่พวกเขาจะแสดงมันให้เห็นในทุกๆสัปดาห์ได้หรือไม่อย่างไรกันมันถือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแล้วตัวของผมเองก็ยังคงมีความสงสัยในเรื่องนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน ในตอนนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นภายในทีมของเรา พวกเขาอาจจะได้เห็นการเสียนักเตะคนสำคัญไปสักหนึ่งหรือสองรายก็เป็นได้ แต่ต่อให้มันเป็นเช่นนั้น ผมก็ยังคงเชื่อมั่นว่า พวกเขายังจะสามารถจบท็อปโฟร์ได้อยู่ดี พวกเขามีดีพอที่จะทำแบบนั้นได้ แม้จอห์นสันจะออกมาแสดงทัศนะเอาไว้เช่นนั้น แต่ทางสตีเฟนคิวเลน นักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้มาสวนกลับไปแบบทันควันเลยว่า ในฐานะสโมสรแล้วเราคงจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ต่ำเพียงแค่นั้นไม่ได้ ด้วยความเคารพต่อเกรนจอห์นสันนะ การจบท็อปโฟร์อาจจะเป็นเป้าหมายต่ำสุดของลิเวอร์พูลแล้วก็ได้ คิวเลนกล่าว แน่นอนว่ามันจะเป็นงานที่ยาก แต่หากคุณดูจากผลงานที่เราทำเอาไว้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต่อให้มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน มันก็คงไม่ได้ยากเกินไปที่เราจะทำมันให้ได้ ลิเวอร์พูลจะมีทีมที่ลงตัวมากขึ้น แล้วเมื่อมาบวกกับไอเดียการทำทีมใหม่ๆ ที่อาร์เนอร์สล็อตจะเสริมเข้ามา เราก็ควรที่จะมีทีมที่อันตรายกว่าเมื่อปีก่อน หรืออย่างน้อยที่สุดคุณภาพก็ต้องไม่ได้ด้อยลงไปกว่าที่เราสร้างเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว เมื่อมันเป็นเช่นนั้น ผมเลยไม่เห็นด้วยกับเกรน เรามองถึงการลุ้นแชมป์ได้เลยนะ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ควรพยายามจะไปถึงจุดนั้นให้ได้ก่อน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลที่เป็นความหวังของทีมเราตลอดช่วงหลายปีข้างหน้ากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางสเตฟานไบเซติช มิดฟิลด์เลือดสเปนิชที่แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวกับทีมชุดใหญ่ของเราในยุคของทางเยอร์เกนคล็อปป์ก่อนจะมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บยาว ทว่าในตอนนี้เขาก็ได้ความฟิตกลับมาได้อีกครั้ง และได้รับการคาดหมายว่าจะมีบทบาทสำคัญในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในยุคของเทรนเนอร์คนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อต ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าที่จริงแล้วเรื่องราวอาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะก่อนที่เขาจะมาลงเอยกับทางลิเวอร์พูลของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบ นั้น เจ้าตัวเองก็ได้ถูกทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราตามเกี้ยวพาราสีมาอย่างหนักก่อนหน้านั้นนานหลายเดือนแล้ว ในตอนนั้นทาง Red Devil ต้องการปักหลังตัวกลางคนใหม่ที่มีอนาคตที่สดใส และบายเซติชเองก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถคุมแนวรับให้กับทีมเยาวชนของทางเซลตาได้อย่างยอดเยี่ยม จนมาเข้าตาทีมแมวมองของยูไนเต็ด แต่หลังจากการเจรจากันอยู่นานหลายเดือน พวกเขาก็ไม่ยอมจ่ายค่าชดเชยมากกว่า หนึ่งแสน ยูโร จนกระทั่งลิเวอร์พูลของเราติดต่อเข้ามาและปาดหน้าคว้าตัวทางไบเซติชไปครอบครองด้วยค่าตัว สองแสนห้าหมื่น ยูโร ก่อนที่เขาจะได้รับการเปลี่ยนตำแหน่งจากปะกลังตัวกลางให้ขยับขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจนกระทั่งช่วยให้เจ้าตัวสามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จและกลายมาเป็นความหวังใหม่แห่งอนาคตของทีมเราอยู่ในเวลานี้นั่นเอง เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูคนที่ทางสโมสรกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะเซ็นสัญญากับเขาอย่างทางแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเทพจากค่ายสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อล่าสุดทางฟิลทอมสันอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมเราซึ่งก็เป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอีกด้วยได้ออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าหากยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมเขาก็จะกลายมาเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรต่อไปในระยะยาวได้ แอนโทนี กอร์ดอนจะถือเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญที่ดีอย่างยิ่งสำหรับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเตะที่ถนัดเท้าขวาแต่ลงเล่นเป็นปีกซ้าย ทอมสันกล่าวหลุยส์ ดิอาซทำได้ดีมากๆในบทบาทเหล่านั้นแต่มันก็มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับเขาออกมาอย่างต่อเนื่องเลยว่าเขากำลังจะย้ายทีมออกไป ดังนั้นตัวของผมเองก็ยังคงสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเขาจะได้อยู่ที่นั่นต่อไปหรือเปล่า ผมได้ยินมาว่านิวคาสเซิลอยากจะได้ตัวจอเรลคอนซาย้ายทีมสลับขั้วไปแต่สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะเพราะเขาเป็นหนึ่งในดาวเด่นที่สุดสำหรับทีมลิเวอร์พูลในยุคใหม่และเจ้าตัวก็จะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมออีกด้วย แต่หากเราได้ตัวกอร์ดอนย้ายเข้ามาเขาก็จะกลายมาเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของทีมเราซึ่งเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเขาจะไปลงเล่นที่ตรงไหนเพราะคุณมีทั้งโมซาลาห์อยู่ฝั่งหนึ่งลุยส์ ดิอาซอีกฝั่งและเดียโกโชตาอีก อย่างไรก็ตามเมื่อเรากำลังสร้างทีมขึ้นมายังไงเสียเราก็ต้องไปคว้าตัวเขามาแต่มันขึ้นอยู่กับสนนราคาและค่าตัวในการย้ายทีมของเขาด้วยว่ามันจะไปจบลงที่ตัวเลขเท่าใด แต่จากมุมมองของผมแล้วกอร์ดอนเป็นนักเตะที่ดีแล้วก็ดีมากๆเสียด้วยเมื่อมันเป็นเช่นนั้นผมเลยอยากจะเห็นเขาย้ายมาลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้นะ ไหนๆก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับทางแอนโทนีกอร์ดอนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูการดำเนินการจากทางฝั่งของตัวนักเตะเองกันบ้างว่าเขาได้มีการทำอะไรไปแล้วอย่างไรกัน เหตุไฉนทางต้นสังกัดของเขาอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงได้ออกมาแสดงความเป็นกังวลใจอย่างยิ่งยวดถึงจิตใจของตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วนับตั้งแต่ที่ตัวเขาได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลเข้ามาและมีการเปิดการเจรจาพูดคุยกันอย่างจริงจังถึงการย้ายทีมของเจ้าตัวตลอดรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Telegraph สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษ ก็ออกมาไขข้อสงสัยในประเด็นนี้แล้ว เมื่อพวกเขามีการลงลึกในรายละเอียดถึงช่วงท้ายของเส้นตายที่ทางนิวคาสเซิลต้องเร่งเคลียร์งบดุลทางบัญชี ให้เป็นไปตามกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินที่ตัดยอดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา นั่นทำให้ในช่วงก่อนหน้านั้น พวกเขาต้องเร่งการเจรจากับสโมสรต่างๆ ในการขายนักเตะออกมา และลิเวอร์พูลของเราก็ได้ฉวยประโยชน์จากสถานการณ์นั้นด้วย ในการเข้าขอซื้อตัวทางกอร์ดอน ในตอนนั้นเองที่ตัวของนักเตะก็มีการสั่งการให้เอเย่นส่วนตัวของเขาเดินหน้าผลักดันดีลนี้อย่างเต็มกำลัง โดยแหล่งข่าวจากภายในสโมสรของทางนิวคาสเซิลเองก็ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ตัวของกอร์ดอนอยากจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายนิวคาสเซิลก็หาทางออกได้สำเร็จด้วยการขายนักเตะรายอื่นออกจากทีมไป นั่นทำให้สถานการณ์ของพวกเขาผ่อนคลายลงมา แต่ในตอนนี้ตัวของกอร์ดอนเองก็ยังมีความพยายามที่จะงัดข้อกับทีมของเขาอยู่ เพื่อต้องการทำตามความฝันของเขาในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ให้กลายมาเป็นความจริง ซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าดีลนี้จะไปลงเอยอยู่ที่จุดไหนกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ